ได้ยิน ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3ได้ยินไหม เอาล่ะวันนี้เราอยู่กันในเกมไส้กรอก ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ไม่ต้องสงสัยพอดีทำไมหาย หาไมค์ไม่เจอโอเค งั้นเริ่มกันเลยง่ายๆ งานอะไรทำรอ ยังไม่ออกไม่โอเคเข้าไวเกิน เอาละฮะ ได้เวลากินแล้ว อู้ยลูกนี้โคตรเปรี้ยวอู้ ไปเยอะ ไม่ต้องทำนะ ไม่ไป อุ้ยคนไทย มึงเห็นแฮะ ใครมันบินอยู่ด้านบนนั่นน่ะ จุดคืนชีพโอ้ my god โอ้มีคนตำรวจมีคนทำอนาจารกันตรงนี้ ตำรวจมีคนทำอนาจารในที่สาธารณะ มีคนบ้าอยู่หนึ่งคน ห่างหายกันเป็นนานมากเลยกับเกมนี้โอเค แมวปะ น่าจะมีคนลง UFO เยอะ
Number 2, leave the team. Number 3, leave the team.
ไหนดี ช่วง
Number 4, leave the team.
เออ ดูได้คนเดินตามนะ เราจะหลีกเลี่ยงจุดที่เจอคนนะ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
Please head toward Forest Park.
ใครมัน mark อะไรของมันวะนะ ตกลงไป ตุ้ม เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ จะใครเขาสอนให้โยนตรงนี้กันแน่เนี่ย เก็บปืน หาของไปฮะโอเค เก็บ yeah oh no ไม่มีกระสุนไม่มีปืน ไม่มีอะไรดีๆเลย แต่ประตูนี่นี่โอเค มันให้ทำ quest อะไร เก็บกระเป๋าสอง มีอะไรไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนี่โอ้โหลงผิดที่เปล่าเนี่ยไม่มีอะไรเลยค่ะ โอเคไม่มีอะไรเปล่า หมวกถังขยะก็ยังดีอ่ะ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โอ้โหโทษโทษโทษครับ อุปกรณ์โฮโลแกรม กระทะมากระทะที่กระทะในที่นี้จำเป็นมากกันกระสุนแบบ 100% โอ้ย มาเป็นไรนะ เอ๊ะพลังงานน้ำมันเก็บไว้ไอ้นี่จำเป็นเอาไว้ครับ
Marking target location.
เอามาก่อน เอ๊ะ แกต้องสลับกับปืนนี้ของฉัน ทิ้ง โอเคครับโอเค เยี่ยมสไปเดอร์แมน อู้ ไม่ปืนเลเซอร์ไม่ค่อยดี อุ้ยสไปเดอร์แมนอีกแล้ว เราจะไปเข้าวงต่อดีไม่อยู่ นั่น กระเป๋าเก็บของอีกละ ทำมันขี่เมฆสีทองน่ะ นั่นน่ะใครมันขี่เฮลิคอปเตอร์ไปเฮลิคอปเตอร์ ไม่มีอะไรเลยโอเคงั้นเรากลับไป โอเคต่อไปก็ ไอ้วงแดงยังไม่หายอีก ไปหาน้อนมูกัน เอ้ยเพื่อน เพื่อนเดี๋ยวนี้ ฉันจะไม่ยิงนายฉันจะเป็น เอาละเราจะพานายไปด้วยเพื่อน นายจะต้องอยู่กับเรา โอ้ โยกเป่าซะด้วย อย่าย้องหยิบเพื่อน เอาละ ทำไมรู้สึกทรมานเพื่อนจังเลย เอ้ยไม้เบสบอลดีหรือว่ากระพะ ไม้เบสบอลเนี่ยดี จุดนี้น่าจะมีหมูผสมมานั่นนะ เอ้ยรถวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็แกะลูกอมกินไป เปรี้ยว อุ๊ย ไอ้เรา เอารถก่อน เปรี้ยว เปรี้ยวโคตร ต้องไปชุดโพนี่ก่อน โธ่นึกว่าจะมีชุดโพนี่มี โทนี่ ORP เอานี่หลบหลบมาไว้ตรงนี้ กระสุนที่ไม่จำเป็นก็ควรทิ้งนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะคะเขาก็กดจ้อง โอ้นึกถึงสมัยตอนเล่น Free Fire เลยขับรถชนคนตาย อัดคลิปเสร็จต้องรีบไปล้างจานละ ต้องรีบไปล้างแน่นอนยายกลับมาเพิ่งฉีดวัคซีน ฉีดซีโนแวค โอ้ย แหลก เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ตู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  โอ้ น่าจะเจอน้อนหมู หมาหมูหมูม้าอะไรสักอย่าง จะจัง นั่นมัน รถดู รู้สึกไม่ค่อยดีกับรถ เรือลำนี้ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ โอ๊ยไม่น่ามาเลย เก็บ แม่โคตร หลังๆนี่เจอแต่คนโหดๆ นี่ขนาดใส่หมวกสีนั้น ดูเติมพลังงานก่อน โอ๊ยโอ๊ยยุงกัดโอ๊ยยุงเยอะเหมือนกันนั่นนะครับ มีแต่ของไว้ทำไมในเมื่อ เราใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ยุงกัดโอ๊ยโอ๊ยยุงกัดโอ๊ยโอ๊ยพัดลมไม่มีอีกโอ๊ยขี้เกียจยก ยกไปยกพัดลมก่อนเถอะ โอ้ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โอ้โน เนี่ยเราก็ยังเห็นใส่หมวกยูนิคอร์น อยู่แล้วเราก็ใส่เกราะยูนิคอร์น เรียกว่ากระเป๋ายูนิคอร์น เอ๊ะมันไม่มีหรือว่ามีวะ กระสุน RPG นี่จำเป็น เพราะ RPG เราจะยิงคน ด้วยกระสุนอันมหาศาล เราจะยิงคนให้บึ้มไปบึ้มบ้านเหมือนกัน เอาอย่างตรงนั้นเราจะถึง พยายามเพื่อนหมายเลขสองยิงอยู่ หมายเลขหนึ่งเนี่ยหยุด แบบหยุดจริงๆอะนะ ตืดตึบ อยู่ที่ไม่มีคนจะมาหมายถึงคนนะไม่ใช่กลวย โอเคโอ้นี่มันจุดคืนชีพพี่เอ้ยเพื่อน เอาอย่างเดียวกันเอาไป ฮึบหลังจากที่ครับ
โกอยู่เปล่า ไปซื้อมะพร้าวก่อนเดี๋ยวอุ้มหน่อย ไปใส่เสื้อผ้าก่อนเร็ว
โอน
อุ้มพี่มาไม่ไหวเจ็บแขน
โต โอโน โท โห
Minecraft guys. Whoa guys.
ไปหยิบเสื้อผ้าให้หน่อยโดนใช้งาน
ว้าว เจ๋งว่ะแอบแบกเอาละนิวบี้ 3.0 เจอกันอีกฟากหนึ่งนะ
เอาอะ
เฮ้ย เจ๋งว่ะแม่งทะลุเข้าไปใน
จะไปไหน โอเค
อ้าวอาไม่ไปกับนักกุ้งเหรอ
อาจารย์น้องไปแล้ว
ไอ้ตั้นไม่มีแรงหรอ
ใช่ อันก็
ไข่อะไรนะ
เจอนั่น
ไปอาบน้ำเร็วๆ
ชุบ อ๋อกลับมาแล้ว
ต้อนรับสู่อีกรอบนึงนะ สำรวจได้ตามใจชอบเลยแต่ถ้าจะไปต่อยต้นไม้ก่อน
เปิด จังหวัดฟาร์มของนี้ก่อน เมื่อกี้ใส่เสื้อ แป๊บเดียวจริงๆล่าไปชั่วโมงนึงหาเสื้อไม่เจอ
ไม่ได้แฮกนะเว้ยกูแค่แอบแบ ต่อยคนอย่างนี้เหรอวะ โอ้ย แขนจะเจ็บหมดแล้วเราจะอยู่รอดกันเราจะไปไหนอะเขา
การออกนอกวง
นี้นะครับเราสามารถสำรวจโลกนี้ได้เว้ย คนสร้างเนี่ยคนสร้าง ไหนว้าว
อืม
ต้นไม้ไม่ได้
ครับ
แล้วเราเดิน
เอาล่ะเดี๋ยวจะบักไว้ก่อนอีกสักพักเราจะไปเจอกันจุดตรงนี้ โอเคไหมครับ
แล้วอยู่เลย
อืม
เอาล่ะ
โอเคเรา
โอ้
จะใช้รถนี่แหละ
my god นั่นมันสตีฟจาก Minecraft
ด้านหน้าเราใช่ไหม
เขามันสูงมากโอ้
อืม
โดนฆ่าคอตาย
โอ้อุ๊ยกล่องยาคิวทีเดียวเต็มหลอดเก็บ ไอ้นี่จำเป็นมากเลยอุ๊ย
Minecraft มาพร้อมเกมแล้วผมสไตล์
คน
Minecraft นะครับ ต่อไปคุณผู้ชมเราก็ ให้คอนั้นมันเดินตามเรามาได้เว้ย
เย่ เอายามา
บอกว่า โอเค ปกติเนี่ยคอมันจะเดินตามเราไม่ได้นะ ตอนนี้ผม
จุดยาไม่นะ มันไม่ใช่ยา มันคือผ้าพันแผลที่เอาไว้เพิ่มพลังงานแย่ละ
เป็นผู้
เพื่อนสีเขียว นี่นายใช่ไหมชน
พูดอะไรเนี่ย
ง่ายเพื่อน
เหรอ
เดี๋ยวเราจะตามเพื่อนไปนะครับ
NPC
อุ๊ย
แม่งเหรอ ว้าว แจม ขอบคุณมากเลย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เข้าไปสู่บ้านของสวารุโด What the ติดช่วยด้วย
ใครมันเฮลิคอปเตอร์ โอ้เรียก airdrop เลยเหรอเพื่อน
จุดจบที่โคตรโง่อ่ะโอเคเลยอีกหนึ่งฉากจบครับผมก็ที่ตัวเองนะครับ
นั่ง เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เงียบเงียบเงียบ
โอ้ด้วย
ครับ
โลโก้มันนะครับเอามาให้เราครับผมมาตรงบ้านสวารุโดนะครับ เดินไปเลยนะพอมันมี
อุ้ย
มันก็จะเป็นกลิชแปลกๆเว้ย ให้คุณผู้ชมกด E รัวๆเลยครับ เข้าเข้าออกออกบ้านหลังนี้
เฮลิคอปเตอร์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  เราต้องการมังกรเพื่อนเมื่อกี้เห็นใช่ไหมเมืองกลือ
เรียบร้อย
ปู
น่าจะใช่
ปูเอ้ยเพื่อนมีกระเป๋ายูนิคอร์น
คุณผู้ชม ดูดิทุกอย่างเช้งหมดเลย คือไม่มี จูลี่เนี่ยเขาตายเรียบร้อย โดนผมลูกโดน โห วิ่งช้าด้วย เฮ้ยทำไมผมวิ่งช้าจังเลย
โอ้ยเพื่อน
ไม่ คุณดูแผนที่ มันดูตรงนั้นเลยอะ
เฮ้
ไม่ได้ครับ
ไม่ต้องทำเราไม่ต้องทำอะไรเราก็ฆ่าคนได้ เพียงแค่กระโดดลงจากรถแล้วรถก็ชนคนให้เราแทน Genius
น้ำต้องกินน้ำมาดิน่ะเดี๋ยวอย่าขอให้ไปกิน
Magic
น้ำกลางคืนน่ะนอนอย่ามาผัดนอนอย่างนี้ต้องใส่ชุดเล่นข้าว
โชจนยายบ่นจนได้ มีคนโทรมาอีกแล้วโอ้ยโนไม่รับนะกัน N N เนียนน้องเนียน นักกุ้งไม่อยู่ครับ นักกุ้งไม่ นักกุ้งไปซื้อของกับ โอเคครับ พี่แนน เขาจะให้บอกว่าถ้านักกุ้งกลับมาเนี่ยโทร มาหาด้วยเอ้ยมังกร เอานั้นมังกือมาหาเงาอย่างนี้ เอาเพื่อนจอดเดี๋ยวอยากได้น้อนมังกือ ระวังหน้านั้นนะครับ ระวังหน้า น้อนมังกือพ่นไฟได้ พ่นแรงด้วยทีเดียวคือ ดาวเลยแบบ ช็อตเลยอะ ทีเดียวไม่ตายหรอกแต่แค่ล้ม นั่นมันหุ่นยนต์
ในวันนี้โอ้ฉาก ชีวิตมันยังมีอีกหลายอย่างที่กูนั้นไม่ได้ปลดล็อกซึ่งมันก็มีเยอะมากด้วย
เอ้ยมังกรมังกือมังกลือเอาน้อนมังกลือ มังกรใส่ซื่อ อึ๊บ
เพื่อตัวเองเนี่ยก็ทำการรีเซ็ตลงด้านล่างแล้วกันหนึ่งเกมดีๆที่ทุก
นี่ไงเอ้ยเดี๋ยวพกน้ำมันมา นี่ไง พ่นไฟ บูมช่วยเหลือเยี่ยมไงเพื่อนจงขอบคุณเงาเงามีน้ำมัน เติมอีกถังหน่อย มังกรกินน้ำมันเหรอ โอ้โหโหโหเจ้ากล้าต่อกรกับข้างั้นเลยไอ้เพื่อนยาก ยิง บูม เอาล่ะ หลังจากที่ผมดูมาเท่าที่จำไม่ผิดนะคะโอเคพวกมันขี่หุ่นยนต์ไปทางไหนสักแห่ง โอ้รีโมทอยู่ไหน ช่างมันเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนดู นั่นไง นั่นไง โอ้โหลูกไฟคนแรงมากดูครับท่านผู้ชม อุ้ย ไม่โดนเพราะฉันคือพระเจ้า อุ๊ยอุ๊ย พระเจ้าซีดไม่ถูกใจกับการกระทำของครูรุน
โซเจอร์กลายเป็นม้าแล้วในคลิปนี้
ใครมันบินอยู่ เอาอย่าเพื่อนฉันจะไปรับนายนายจะต้องเป็นพันธมิตรกับฉัน
หลุดเลย
เฮ้ย
โซเจอร์อยู่ที่ไหน
พันยาได้มา
โอ้ยทำไมคนนั้นกระโดดลุกได้ไง
ไม่ได้เหรอ ถ้าทำไมกับจะย้ายกับเราแบบนี้ เอาละ ถ้าคลิปนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงก็ไม่ต้องสนใจ
ใช่แล้วโอ้ my god วันนี้เรามาหางานทำนี่นะ โอ้โห
โอ้ยกระตุกอีกละครับ
Is down.
ยิงไปมาหน้าบ้านจะมีโอ้ดีน้อง คนไหนส่งเสียงดังอย่างนี้
ยิงโดนแล้ว3 เมตร
แน่ใจว่ามีใครตามหลังมาแน่นะ
มังกร
Is eliminated. Please pick up my respawn point. Thanks.
เสียงอะไรนี่เป็นเสียงม้าตัวไหนดังเยี่ยงนี้
มาพลังช้างนี่หว่า
เราสัมผัสได้ว่ามันจะมีม้าที่ผิดปกติอยู่แถวนี้
โอ้ไม่นะเพื่อนที่ฉันเอง สวัสดีสหาย
ปาระเบิดควันไปแล้วไม่ต้องกลัวเราจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
ถูกใจนายไม่ได้เห็นเดินไว้ไกลนะ
เป็นไงบ้างทำอะไรกัน
ไม่ใช่มา
อะไรเนี่ยนี่ที่ไหนนี่มันฟาร์มม้านี่นะ
โอ้ใช่แล้ววันนี้เราต้องหางานทำนี่ต้องไปหางานทำกับพระเจ้านู่นร้านพิซซ่า อยู่นี่ เลิกทำร้ายคนที่ดูแลเจ้าได้แล้วโอ้ข้างในเอาข้างในไม่มีหมา ทำอะไรอ่ะ
ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์
โอ้มันกำลังเจ้าคนที่กันอยู่
เนียนๆไว้แล้วก็เอากล่องยาตัวนี้มา
เจ้าไงเจ้าแก่น้อย
แล้วก็พัน เรียบร้อยแล้วก็ขับไปเปลี่ยนคนนั่งแบบล้อเท่ครับไป โอ้อดได้หุ่นยนต์เลยเพื่อนมันก็ปกป้องหุ่นยนต์ชาติชาติ โอ้ อยากได้หุ่นยนต์งา เพื่อนเรานี่ไม่
มีไหมไม่มีใครเลย
ยิงล้มหนึ่ง เพียงแค่ใช้ RPG คุณก็สามารถฆ่าคนได้แล้วครับ
ครั้งที่แล้วก็สมัครงานไปแล้วไม่ใช่
เพื่อนมันอยู่ตรงไหนมันต้องไปตรงนั้น
Is down.
งานที่นี่เหรอ มาสมัครงานที่
Eliminated.
โอ้
Eliminated.
อือหือ
Pick up my respawn point. Thanks.
ตอนนี้ไม่มีคน
เอาเอียนหาดใหญ่ครับ
ไอ้นี่มาไง
เอียนหาดใหญ่
ทีมนี้เขาอยู่กันเต็มนี่หว่า โอ้ไม่นะเพื่อนเราตาย
อ๋อกลับมาเกิดเลยโดนไล่มา
ร้านที่นี่มีงานให้แค่อย่างเดียวตอนนี้ก็คือเดลิเวอรี่ โอ้ส่งพิซซ่าใช่ไอ้รถอยู่ข้างในแบบโอ้สามคันพอดีเลย นั่นแหละมีสามคันพอดีก็
แล้วส่งให้ใครอ่ะส่งให้ม้าเหรอ
ใช่
แล้วส่งให้ใครอ่ะ
ก็ส่งให้พวกป้าที่มันอยู่ตามบ้าน
โอเคได้โอ้ โอ้ได้ภารกิจละอู้
นี่อะไรอ่ะเนี่ยอะไร
อู้
ใครรับซื้อ
อู้
เอาแปะอยู่หน้าร้านเจ้าของร้านยังไม่รู้เลยแล้วนี่อะไรทำไมเป็นระเบิดอ่ะ
เยอะเยอะ
ยังไม่รู้เหมือนกันเลยยังไม่ได้ยินเสียงระเบิดก็เหมือนก็วางงานมาวางไว้และโอ้
โอ้ย
ไอ้นี่มัน
อืม
เยี่ยมเลย
กับระเบิดนี่มันดงระเบิดใครมันมาสร้างดงระเบิดตรงนี้
โอเคแล้วเราจะเริ่มงานตอนไหนครับถ้าเกิดว่ามีออเดอร์เข้ามาเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวว่าจะนั่งกินพิซซ่ารอก็ได้
สำนักฉันไม่
โอ้ไม่นะ
ตอนนี้แล้วกับ
ไอ้ยุงนี่อู้แตกคามือ ยิงหยิบออกมา
ซื้อ
แล้วก็
เราไม่ได้รับ
ซื้อหน่อยซื้อขอซื้อหน่อยขอพิซซ่าหน่อย
อืม นี่ไงกัดคนผิดคนโอ้ไม่นะเพื่อนมันทักมาอีกแล้ว โอเคสงสัยคลิปนี้คงจะมีเท่านี้ครับผม ขึ้นแรงขึ้น จะดูโก3อีกนิดเดียว จากโกไอวีเป็นโก3แล้วโอเคแล้ว เอาไงสงสัยคลิปนี้คงจะมีแค่นี้แน่ น่าจะพอแล้วโอเคขอบคุณที่มารับชม เอาไงงั้นจะเล่นแค่นี้พอ27 นาทีเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม27 นาทีนะครับโอเค เราจะพอแค่นี้บ๊าย